สวัสดีจ้า มากินขนมจีนกับแม่น้องกันนะคะ นี่จ้ะ ขนมจีนนะจ๊ะ จีนกะทินะคะ มีผักของเราก็เยอะแยะเลย มองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นเลย มาค่ะ มาค่ะ มากินกับแม่น้องกันนะคะ แม่น้องกันทำไม่เผ็ดนะคะ เด็กกิน เด็กเขากิน น้องกันบอกว่าเผ็ด น้องกันใส่กะทิทั้งสองกล่อง ใช้กะทิเนี่ย น้องกันเอากะทินี่นะคะ กะทินี่อร่อยนะคะ เขาจะมีผสมน้ำมะพร้าวกับหัวกะทิ เนี่ยลองมาทำดูนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ นี่จ้ะ ไม่ได้รีวิวนะคะ แต่มันอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ มาจ้า มาจ้า น้องกันทำเยอะ ขนมจีน 2 กิโลเหลืออยู่โลนึง หมดไปแล้วโลนึง อร่อยมาก ปิดกระทะก่อน ปิดกระทะก่อนนะคะ แป๊บนึง อร่อยมากเลย กินแบบนี้ จะได้ไม่ต้องหยิบบ่อย นั่นนะจ๊ะ กินกับแม่น้องกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ หมู กันเสร็จแล้วลูก ร้อนเลยอ่ะ เอามา ใบกระเทียม นี่มะเขือ ผัก ไม่ได้ซื้อนะคะ แม่ค้าด้วยกันให้มา นักการขายของตลาดแม่ค้าให้มา แม่การบอกว่าจะกินขนมจีน แล้วเลยให้มา อร่อยมากค่ะ แตงไทยลูกเล็กๆ ลูกละ 7 บาท สองลูก ลูกละ 7 บาทนะคะ น้องกันจะมาทำขนมหวาน ใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมหน่อยนึงแล้วก็ใส่กะทิโรย หัวปลี คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่น้องกันหน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ